มาครับ พบกับเกมหมากรุกไทยออนไลน์นะครับ เกม 5 นาทีนะครับ พบกับคุณมึงก็อ่อนเกินมึง <laughs> ลิ้นรัว มึงก็อ่อนเกิน หมายถึง คู่ต่อสู้เหรอครับ ใช่ไหม หรือว่าหมายถึงตัวเอง <laughs> ไม่ใช่ครับล้อเล่น มัน สามารถตีความหมายได้2อย่างนะ ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ ที่มาเลยจ้า พร้อมอยู่แล้วค่ะ ถ้าอยากจะทำอย่างนั้นใช่ไหม นี่อย่างนี้เลย เอา มา โหนก้าวร้าวเลยมา ขึ้นไปเหมือนกัน ที่มากินเลยค่ะ ไม่ฟังเสียงใดๆทั้งนั้น สร้างแท่นหมากนิดนึงก่อน เอา ทิมไล่ไปก่อนแล้วกัน ได้ค่ะ กินตรงนี้เรานะ มันจะดูเป็นอย่างนี้ครับไล่ม้าไปเลย ถ้าไล่ม้าอย่างเงี้ยเข้ามา ทิมมา กินไม่กิน โอ้โห กินตัวนี้ด้วยฮะ โคตรดีเลย ผมว่ากินทางนี้สิครับ นะครับ ผมก็เปิดลุกไปก่อนนะ ปิดลุกไหมอะ ถ้าปิดลุกเราไล่ม้าก่อนนะ แล้วค่อยลุกคาดกินเรือไง ได้ไหม จะลุกคาดกินเรือ ฉันจะกินเรือ เป็นไง <laughs> คุณมึงก็อ่อนเกินใช่ไหม ลุกไปก่อนครับ ขอดูแต้มเลยครับ 1,300 เหลือ 1,400 นะ กินตัวนี้ไปก่อนนะครับ ของอย่างนี้ต้องกินนะ แล้วก็กินตัวนี้อีกทีหนึ่งได้ไหมอ่ะ จะลุกเราไหมอ่ะ เรากลับมาทางนี้เลยดีกว่านะ เดี๋ยวเขาจะลุกเราต่อเรือไปก่อนเลยดีกว่านะ เขาไม่มีเรือก็น่าจะจบแล้วนะ ได้ไหม ฉันกล้าหาญและ โอ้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 เดินดีๆเดินดีๆเดี๋ยวก่อน มันจะโดนตาคาดนะครับ ม้าตัวนี้ยังสร้างความวุ่นวายให้กับชีวิตอยู่นะ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้อีกทีครับ เดี๋ยวม้าตัวนี้มันสร้างความวุ่นวายกับชีวิตจริงๆนะ ใช่ไหม ไปทางนี้ก่อนดีกว่าเนี่ย นี่ครับเรายังไม่รู้นะว่าเขาจะทำอะไรเรา เราก็ไล่ม้าไว้ก่อนเลยนะให้เขาลุกเราหนึ่งที นะครับ ถ้าลุกมาแล้วก็หลบมาตานี้ใช่ไหม นี่ แล้วเขาก็กลับไปที่เดิม แล้วเราก็ตามไปอีกทีนึงได้ไหมอ่ะ คราวนี้เขาก็ไม่น่าจะมีแล้วนะตาลุกนะ โอ้ลุกตรงนู้นได้เว้ย เอ้า กล้าหาญและชาญชัยจริงๆ ถ้าเราทำอย่างนี้อะครับ นี่จะลุกอีกนะ กลับมากลับมากลับมายังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองอีกหรือไงนะตานั้นมันคือตาอะไรดูให้ดี เอาดีๆครับ ให้กินก็กิน นะครับกินก่อนเนี่ยกินตัวนี้สองด้วยนะ แล้วนู้นกินลุกอีกนะเรือนะเรือกินลุกอีกนะโอ้โห มันหลายช้อยเหลือเกินนะครับคุณ กินก่อนเลยครับ หลายช้อยนะ ต้องกินอยู่แล้วครับ จะมาหงายมาเหงยไม่ได้นะครับ ทางนี้แล้วกัน ถ้าเรากินไปมันพอไหมอ่ะ เราจะผีผามไปไหมโอ้เรามีเรือม้าอีกแต่เดี๋ยวมันต้องไปไล่กันไปกระดานดูวุ่นวายนะ ใช่ไหมกินไปเลยดีกว่านะ มันเยอะแล้วมาแค่นี้มันก็เยอะพออยู่แล้วนะพูดถึง โอ้แต่มันเยอะแยะมากมายแล้วเนี่ย ใช่ไหมมันเยอะแยะมากมายแล้ว ที่เขาจะมา ลุกเราใช่ไหม ต่อไปก่อนเลย หลบทางนี้ดีกว่า นะครับยังทำอะไรไม่ได้นะเดี๋ยวดูก่อนว่า แหมมันมาอยู่ตาคาดพอดีไงประเด็นคือ มันยังอยู่ตาคาดไง อย่ามาใหญ่โตแล้วใหญ่โตแล้วจะมาทะเลนนั่นไงว่าแล้ว ลุกเข้าไป เล่นเอาจนเลยเหรอ ให้กินไปเลยแล้วกัน ลุกเข้าไป ดูวุ่นวายเกินไปละ กินลุกเข้าไป โอ้ มันต้องอย่างนั้นนะครับ ลุกมากินเลยนะครับ มันผูกอยู่เยอะแยะเลย นะครับ เอาเบี้ยเอาเม็ดมาลุกเราเนี่ย ลุกก็กินนะครับ ก็พูดอยู่ว่าลุกก็กินยังจะลุกอีกนะ จะแลกมาเราเหลือม้าคู่ใช่ไหม ม้าคู่ก็เยอะแยะแล้วนะ เชิญ ลุกไปก่อนจ้า ขึ้นมาจนเลยนะ บอกเลยครับคำเดียวสั้นๆ ลุกเข้าไป ก็น่าจะจนเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องเกิดแล้วครับ โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณ